ก็สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง M35 Thailand นะครับ ห่างหายไปนาน แต่ว่า เราก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าด้วยงานด้วยอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะค่อนข้างยุ่งๆหน่อย วันนี้เดี๋ยวเราจะมีอะไรมานำเสนอก็คือ เจ้าซีล้อนี่ที่เราเห็นนะครับ กับแผนการของเราที่เราได้วางไว้ก็คือ เดี๋ยวเราจะทำในปี หลังปี 67เนี่ย หลังจากที่เราได้คานล็อกเวลมาแล้ว แล้วก็ ใช้เวลาดัดแปลงอยู่นานพอสมควรเพราะมันไม่ครบ องค์ประกอบ จะสังเกตว่า กระทะที่เราเพิ่งสร้างเสร็จมานะครับ อันนี้เราเพิ่งเสร็จจากโรงกลึงมา แล้วเราก็มาใส่ยางเจ้ามิชลินยางกองทัพเนี่ย ยางปลดประจำการนะครับ <coughs> จำนวนรูจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น10รูอันนี้เป็นของเดิม อันนี้เป็นของดัดแปลงใหม่เป็น8รูเป็นฮีโน่ เราใช้ดุมของฮีโน่ ฮีโน่เมกานะครับ8น็อต ส่วนตัวหลังเนี่ยคู่กับคานเดิมของเขาเนี่ยเขาจะเป็น10น็อต แล้วเราก็ทำการขยาย หน้าแปลน ขยายหน้ากระทะให้ เห็นไหมครับรอยต่อ ให้กว้างเพื่อรองรับกับยางนี้ ปกติกระทะเดิมเนี่ยเขาจะใส่แล้วมันบีบ ใส่ลำบาก แล้วก็ขยับมา ก็เป็นนั้นว่า step แรกเนี่ยเรียบร้อย step ต่อไปเราก็ กำลังชั่งใจว่าเราจะเอา เจ้า FQ15 ของเราเนี่ยไปดัดแปลงใส่คานหรือว่า ยังไงเดี๋ยวดูก่อน เราอยากจะทำเป็น รถ สไตล์ รถทางทหารนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ เหมือนเราตี body เจ้าฮัมวี่คันนี้ขึ้นมานะครับ อันนั้นก็จะเป็น JLTV พวกเป็นตระกูล JLTV MATV อะไรเงี้ย MUTV พวกเป็นรถเกาะรุ่นใหม่อะ แล้วก็มีความอยากทำนะครับ อยากสร้างสรรค์ผลงานของเรา ซึ่ง คานตัวนั้นก็ใหญ่ ใหญ่กว่าเจ้า M35 ของเรา จริงๆยางตัวนี้มันเป็นเรเดียลนะครับไม่ต้องใส่ ยางใน แต่เมื่อเรามาใส่ตัวขอบนั้นน่ะ จำเป็นต้องใส่ยางในครับเพราะไม่มีโอลิงรัด จำเป็นต้องใส่ยางในแต่ถ้าเป็นกระทะเนี่ยเข้าได้เลย ไม่ต้องใช้ยางในก็ได้มันเป็นเรเดียล แต่เจ้า ตัว M35 ของเราตัวนู้นเนี่ยมันจะเป็นผ้าใบ ต่างกันนะครับยางตัวนี้จะแพง ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ แฟนคลับทุกๆคน มิตรรักแฟนเพลง ที่คอยติดตามผลงานนะครับ ก็ถือโอกาสเลย คอนติเนตัสตัวนี้ก็จะเป็นเรเดียลในตัวที่เราใส่ฮัมวี่เนี่ย อันนี้เป็นเรเดียล ส่วนตัวนู้นจะเป็นผ้าใบนะครับ เจ้า M35 เป็นผ้าใบตัวนี้เป็นเรเดียลเหมือนกัน นี่ก็เป็นยางปลดประจำการนะครับ คือบางครั้งเนี่ย อายุของมันไม่ได้แล้วดอกมันสวยก็จริงแต่ ในกองทัพเนี่ยอายุไม่ได้แล้ว ก็ต้องปลดออกเราก็ไปซื้อที่เขาประมูลออกมานะครับเส้นไม่เท่าไหร่ แต่ปัญหาคือต้องมาทำกระทะนี่แหละ โอเคขอบคุณครับ